สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสร้างกัน วันจันทร์ที่25พฤศจิกายน2567กับมือวันศุกร์กันเขาเลขวิ่งเลขวิ่งเข้า7เข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดบ่ผิดหวังดอก เลขวิ่งเข้าตัวเน้นพร้อม พ่อสร้างหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ถ้าพ่อสร้างมาหอดบ่มีพอลองลำทำเพลงอีหยัง
เออ
มาหอดก็เขียนให้จวดจาดรอด
เออ ไอ้ มีความฝันนี่นะ
โอ้งวดนี้มีเลขฝันให้นำ
ครับผมก็สิลงทั้งรัฐบาลไทยทั้งลาว
อิ่มแล้วก็ได้
บอก FC รอด
อ่า
เลขฝันนี่เอาไปจัดรัฐบาลไทยได้เนาะ
ครับ
เลขฝันแต่ขี่
แต่ว่า
เว้าก่อนบ่หรือขี่เว้าที่หลัง
ก็สิเขียนลง
เพราะว่าพอสร้างเว้าเร็วเขียนเร็วนะ
เออเออ
บ่ได้พอ8นาทีบ่ได้เด้ ต้องได้8นาที
<laughs>
ได้เขียนเร็วตัวกันเยอะไปนั่นตัว
เขียนเร็ว แต่ว่าเลขวิ่งเข้าอยู่เด้เข้าตัวเน้นเด้
ครับ
เลขวิ่ง7เข้าตัวเน้นอยู่เด้
เยอะบ่ได้แล้ว FC ก็สิท่า
เอา
อืม
บ่ต้องเงื่อนมัน
อ่า
เอาจวดจ้าดรถซั่น
จวดจัดเลยจังคุยกันทีหลัง
เดี๋ยว
<laughs> อ่า
FC ว่าให้บ่
อ่า
ปานใดสิเห็นตัวเลขน้อว่าเด้
อ่า
เพิ่นก็สิท่าเอาตัวเลขอย่างเดียว
อ่า
คนโดนๆมาพ้อกันหลายๆมื้อมาพ้อกันทีนึงเพิ่นสิบ่ให้เว้ากันเลยเด้ลางคน แม่นบ่แม่
แม่น
เพิ่นเว้าให้หลายอยู่ ปานใดสิอันโซ่ตัวเลขเนาะเพิ่นว่า แต่ว่าส่วนน้อยเนาะส่วนน้อยแม่
อืม
ส่วนน้อยผู้ขี้เว้า แต่ FC พอสร้างนี่ที่หลาย บ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นบ่เคยเว้าดอก FC คนผู้เพิ่นติดตาม เพิ่นบ่เคยว่าจักเที่ย มีแต่เพิ่นให้กำลังใจ
อืมนี่ ฝันว่ามีคนมาห้องถามว่า พอสร้างซื้อเลขตัวใดวะท่านผมก็เลยว่า
เดี๋ยวบ่เกินตัวใด
ผมก็เลยว่า
บ่เกิน
837เลขฝันนะ
เลขฝัน
ครับผมก็สิลงเทิงรัฐบาลไทยลงเทิง
ลาว
ลาว ฝันเที่ยวก่อนเนี่ยก็ไปพุ่นออมสิน
ไปออมเขาเอ้ยเขาออมสินหมดล่างเลยเนาะ
ครับผม
เลขฝันแหมโอ้ย
โอ้
ตามันเสียอย่างเดียวแต่บ่เคยซื้อเนาะแม่แม่ซื้อบ่
บ่ค่ะ
ผมบ่เคยซื้อออมสินเด้
เพราะมันได้คือโอน
ซื้อผมซื้อขอแต่ว่ามีผมขายคนขายว่าผมมีคนขาย
ซื้ออยู่บ่ มีอยู่บ้าน มีอยู่บ้าน ออมสินธกสเขาเจ้าขายหมดนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่เคยซื้อ
มาอีกคือเก่าละครับ FC 82 83ถ้าสร้างคมหนงมี8กับ2
8กับ2นี่ปลาบ่ได้เห็นบ่
แต่ว่าหมานกับหมานนำแต่82นี่ละผม
เอากระงวด83ก็ยังเข้าเต็มอยู่เด้
ครับถ้า82 83นี่หมานโลด
83งวด83ยังเข้าเต็มอยู่เด้ ตัวเลขไทยก็ยังเข้า38ตรงๆแม่นบ่เข้าตัวกลับนะ
ตัวตรงครับเลขไทย
เข้าตัวตรงเลขไทยเนาะ38
ครับ
38เข้าตัวตรง
ถ้ามีผู้มักกะจัดบ่มักกะ
โอ้มันได้ค่าพัดลม
บ่มักกับพันเนาะ
ครับผมเลขฝันนะ
โอ้เลขฝันนั่นโอ้ย
ครับ
เลขฝันมันก็ตรงกับเลขคำนวณอยู่เนาะ
ด้านอันนี้ตรงอยู่ แต่ว่าเลขใหญ่บ่ตรง
โอ้
โอ้
แม่มื้อนี้บ่ได้ฟอกบ่แม่
ดาวใหม่
บ่ไปแต่วันอังคารกับวัน
โอ้สองมื้ออาทิตย์หนึ่งนะ
วันอังคาร
จ้ะ
เมียเด้อพวกอันเนาะเดี๋ยวมึง
อาทิตย์ละ 2มื้อ
ข่อยเมียนำซุเจ้า
อังคารศุกร์
เอา82 92
ชั่วสิแล้ว
สองดาว ปั๊บ
วิ่งเก้าบ่
8กับ9แม่เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวพอสร้างเพิ่น
ครับผม
จะอ่านสู่ฟัง
วิ่งรูด8กับ9อีกติดก็มี2 3 4ถ้าสร้างคมตรงนี้8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4เรียกไอ้3ตัวก็มี582กับ692ไอ้837นี่เป็นเลขฝันนะครับ
เป็นเลขฝันเนาะ
ครับผมฝันในก่อนวันพระขึ้นก่อนวันพระ
เอาฝันว่าจังไดคือบ่บอกสู่ฟังเลย
ไอ้ มีคนมาห้องถามพ่อสร้างว่าพ่อสร้างซื้อเลขตัวใดว่าท่าน ผมก็เลยว่า837
8
ถ้ามีอัน ผู้มักนะผมก็เลย ลงไป
เนาะเพียผู้มักตะวันก็ตะวัน37ตะวัน3
ครับ
38นี่เด้มันตรงกันอยู่นี่
ครับ
38เฮาตัดเอาซอยเอานะ
ครับ
แม่นบ่
ครับผม
ผสมปลาน้อยเฮายังแปลง
อ่า
แม่นบ่แม่
แม่น
เนาะ
บ่ใส่บักเขือขึ้นบ่ใส่อัน บ่ใส่ตะไคร้บ่แซ่บ
ตะไคร้ น้อย
มันสิแซ่บบ่
เนาะ
บ่
ไอ้ มักส่วนตัวผมก็มี8292
มัก 82 92ติ
ครับผม
แต่ว่า94 94ถ้าพี่น้องบ่มาเขาก็ตัดออกได้เนาะ
ครับ
เพราะมันออกแล้ว
ออกแล้วครับ
อันนี้เฮ็ดตามสูตรบ่ตัดแม่นบ่
ครับ บ่ตัดครับ
มันมาได้อีกเด้
ครับ เนี่ยมันเป็นเลขคำนวณเนาะครับ
เรียกคำนวณ
ครับผม
ตามสูตรของมันนะ
ครับ
มันตัดบ่ได้เด้
ถ้าสิตัดที่เอาตัวใหม่มาใส่แทนมันก็สิบ่คือกัน
มันก็บ่แม่นสูตรแล้วเนาะ
ครับผม
บ่แม่นบ่
ผมก็ต้อง ลงไปตามสูตรแล้วก็เพีย FC ว่ามาก็ให้ FC พิจารณาเอา แต่ผมก็ มักลักเก้าแล้วครับ
มักหลักเก่าอันบ่
ครับ
เลขวิ่งก็เน้นเก้าเนาะ
ครับ
มักหลักเก้าห้วย อันนี้ก็ลงไปเด้มื้อเช้าก็มีเก้าคือกันเด้
อืมครับผม
ตรงกัน
เก้าเก้าสี่แหละ
ตรงกันเก้า ไว้92 93นี่
อ่า
92 93นี่ตัวนี้ล่ะ
เพราะว่าไอ้เก้ากับแปดกับมักท่อๆกันผมก็เลยเน้น82 กับ92
เออ เน้นทั้งติด8ทั้งติดเก้าเนาะ
ครับผม
เน้น82 92 เน้นติด8ติดเก้าล่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเลขพอสร้างเพราะว่าอันเลขวิ่งมันก็เดินดีอยู่
แต่ซะ ครับผม
เพราะว่ามื้อนึงก็เข้า7ตัวเน้นพร้อมเด้
แต่สามตัวผมก็มักนี่แหละครับ692
อ๋อ92
ครับตัวนี้มันเที่ยวดีผมว่า
92อันนี้
เออ แต่มันมาก962สิก็ยังสิได้โต๊ดได้หยังเนี่ย
อันนี้จัดอยู่91 92
ครับผม
เพราะว่าจุดธูปได้มื้อเช้านี่
จุดได้ตัวใดครับ
จุดธูปมื้อเช้าได้อันได้971ได้ 971จุดธูปมื้อเช้านี่
อ๋อครับผม อืม
ถ้าว่าบัดมักกันมัก91
อืม
นั่นน่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้เล่ากับไปต่างๆอะเด้
ว้าย ตัวว่า
<laughs> เก่าดีตัวบ่มาทั้งสี่ตัว
เนาะแม่นอยู่คันมาสิมันสิมาเทื่อละ3ตัว4ตัวพุ่น
<laughs> ครับ
มาเอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอแล้ว
ครับผม
ขอบคุณหลายๆพระสร้างขอบคุณหลายๆครับผมให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันเนาะพระสร้างเนาะ
ครับผม ครับผม
โชคหมานกันสุผู้สุคนลาวพัฒนามื้ออื่นนี่วันจันทร์ แม่นวันจันทร์ตัว
ครับ
วันจันทร์25
ครับผมมื้อนี้ก็วันอาทิตย์
มื้อนี้วันอาทิตย์
ครับ
อาทิตย์วันมื้อ ครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม